สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาความสูงของต้นไม้มาอีกแล้ว คราวนี้โจทย์บอกว่า เรามีจุดสังเกตอยู่ 2 จุดนะคะ จุดแรกนะคะ มองด้วยมุมเงย 60 องศา ถึงจะเห็นยอดต้นไม้ จุดที่ 2 มองด้วยมุมเงย 40 องศา จึงจะเห็นยอดต้นไม้นะคะ ถ้าจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 นี้ห่างกัน 10 เมตร อยากรู้ว่าความสูงของต้นไม้ต้นนี้มันสูงเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการแก้ปัญหาข้อนี้จะทำอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็สมมุติให้จุดสังเกตจุดแรกนะคะ จนถึงต้นไม้ตรงนี้ยาว x เมตร ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ยาว x เมตร รูปสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีสามเหลี่ยมอยู่ 2 รูป นี่นะคะ รูปที่ 1 แล้วก็อันนี้เป็นรูปที่ 2 ถ้าเราดูในรูปที่ 1 นี่สามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ มุมนี้ 60 องศา มุมนี้ 90 องศานะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ถ้าเรามองนะคะ เราก็จะรู้ด้านตรงกันข้ามมุมคือ h แล้วก็รู้ด้านประชิดมุมคือ x ตรงข้ามมุมกับด้านประชิดมุม ถ้าเราจับมันหารกัน อันนี้คืออัตราส่วนของอะไรเอ่ย ใครจำได้ ใช่แล้วค่ะ ฟังก์ชัน tan นะคะ เราก็จะได้ว่า tan ของมุม 60 องศาก็คือ h ส่วนด้วย x นะคะ เมื่อเรานำ x คูณทั้งสองข้างก็จะได้ว่า h มีค่าเท่ากับ x คูณกับ tan 60 องศา ในทำนองเดียวกันเลยค่ะ เราลองมาดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ในสามเหลี่ยมรูปนี้มุมนี้เป็นมุมฉาก มุมนี้คือมุม 40 องศา ด้านตรงกันข้ามมุม 40 องศาคือ h ด้านประชิดมุม 40 องศาคือ x บวกด้วย 10 เพราะนั้นเราก็จะได้ว่าแทนของมุม 40 องศาก็คือ h ส่วนด้วย x บวกด้วย 10 เห็นไหมคะ หรือ h มีค่าเท่ากับ x บวก 10 คูณกับ tan 40 องศา h คือความสูงของต้นไม้นะคะ เราสามารถหาความสูงของต้นไม้ได้จาก x คูณกับ tan 60 องศา กับ x บวก 10 คูณกับ tan 40 องศา ซึ่งความสูงของต้นไม้ทั้ง 2 อันนี้มันเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะมันคือต้นไม้เดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สมการออกมาใหม่ว่า x คูณกับ tan ของมุม 60 องศา จะเท่ากับ x บวก 10 คูณกับ tan ของมุม 40 องศา เมื่อเราทำการกระจายค่า tan ตัวนี้เข้ามาคูณในวงเล็บนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือ x tan 40 องศา บวกกับ 10 คูณกับ tan 40 องศา ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเราย้ายข้างนะคะ x คูณกับ tan 40 องศาเนี่ย ย้ายมาไว้ฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็น x ฝั่งนี้มันมี x คูณกับ tan ของมุม 60 องศาใช่ไหมคะ เมื่อย้ายเจ้าตัวนี้มามันก็จะกลายเป็นลบ x tan 40 องศา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือจะมีตัว x เป็นตัวร่วมกัน ก็เลยดึงตัวร่วมออก เมื่อดึงตัวร่วมออกมันก็จะกลายเป็น x คูณกับ tan 60 องศา ลบด้วย tan 40 องศานะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือก็คือที่เหลือจากการที่ move เจ้าตัวนี้ไปแล้วก็จะเป็น 10 tan 40 องศา เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 10 คูณกับ tan 40 องศา หารด้วย tan 60 องศา ลบด้วย tan 40 องศา นี่คือคำตอบหรือยังคะ ยังไม่ใช่ใช่ไหม เพราะ x มันคือจุดสังเกตจุดที่ 1 จนถึงต้นไม้นี่นะคะ นี่คือ x แต่เราอยากได้ความสูงของต้นไม้คือ h เราจะหาจากไหนล่ะ นี่ไง เรามีอยู่ 2 สมการคือ 1 กับตัวนี้ 2 เราก็เลือกเอา x ตัวนี้มาแทนที่ 1 หรือ 2 ก็ได้ เพื่อจะหาความสูง แทนอันไหนน่าจะง่ายกว่ากันคะน่าจะแทนที่ 1 ถูกไหมคะ น่าจะแทนที่ 1 เพราะว่าเรานำแค่แทน 60 องศาคูณเข้าไปก็จะได้ความสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความสูงของต้นไม้นะคะก็คือ x คือทั้งหมดตรงนี้นะคะ คูณเพิ่มด้วยแทน 60 องศาเข้าไปนี่นะคะ คูณแทน 60 องศาเข้าไป จากนั้นเราทำการคิดเลขตรงนี้นะคะ ก็ทำการกดเครื่องคิดเลข คิดเลขตัวนี้ออกมาก็จะได้ความสูงของต้นไม้ก็คือ 16.28 เมตรนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยลงตัวอาจจะคิดยากสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้องนำเอาเครื่องคิดเลขมาช่วยนะคะแต่จุดประสงค์สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คืออยากให้เห็นไอเดียการคิดนะคะว่าเขาคิดกันอย่างไร ก็หวังว่าโจทย์ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆหนูๆนะคะที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณกันอยู่ หากชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ